มันไม่เห็นเราหรอกถ้ามันแขวนอะแต่มันจะรู้ว่าเครื่องเสร็จโอเค
แขวนปุ๊บต้องแสงดารา ถ้าต้องแสงดาราจริงนี่ตายห่าหมด
แอบแอบแอบยังไม่ขึ้น
มันอยู่ข้างบน
ขึ้นไม่ได้
เอาไม่ลงอ่ะ ไม่ลงอ่ะเอา เดินไปเฉยเลยขึ้นไม่ได้แล้ว
มาบ้านฉัน
เสร็จแล้วไม่ลงเฉยเลย อะไรของมัน
ไปแล้ว
อยู่ไหนอีก หาไม่เจอแล้ว
นั่นมันใกล้ฉันอีกแล้ว
เฮ้ยมึงเปิดเพลงอะไรให้กูเนี่ย อ๋อ
ตรงนี้ก็มีใต้ดินใต้ดินเยอะจัง
ไม่ใครเปิดตู้อ่ะ
ที่เดิมอ๋อนี่ที่เดิม
มัน
มามุมเหมือนเดิม
ไอ้คุกไอ้มึงเช็คทุกห้องเลยไงสัตว์เอ้ย ถ้าเจอไอ้เชี่ยนั่นอีกนี่คือแบบโอ้ย
ตอนนี้ผมไม่ปักเครื่องนะครับ ผมจะวิ่งไปดึงเพื่อนอย่างเดียว
จุดพลุอีกแล้วทุกคน
ไม่ได้ตามนายไป
เพราะผมจะได้แต้มเยอะมาก โอเค ปฏิบัติการช่วยเพื่อน เออ
เลดเลดเลด
และกู
อุ้ย
เฮ้ย
ไอแอลยังไม่มา
จะหลบซ่อนอยู่ ทำอะไรอยู่
อย่า
นอนแล้วเหรอเนี่ยอ่ะจบไม่เข้าดาว <laughs> โอ้ย
เพื่อนซ่อมอยู่ข้างบน
อย่า
เราก็มอมบัฟให้เพื่อน
โอ้ยเนี่ย
<laughs> ชึ
เดี๋ยวจะดูขวาให้
อย่า
ดูหลังเพื่อนนะครับ
ดูขวากับประตูเฮ้ยประตูไม่น่าเห็นแต่น่าจะเห็นคนวิ่งมาก่อนถ้ามีนะ
อย่า อย่า อย่า
ย้ายฝั่งย้ายฝั่งไปฝั่งโน้น
อย่า
โอเคเพื่อนเกิดตรงมุม
ไปไหนแล้ว
อุ้ยอยู่กับกู กูเล่น
โอ้โหนี่ไงชัดเจน
เป็นไปตามคาด
กูเล่นโทรกลับ
เดินหาโทเทมก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมึงหามึงไม่เจอเหรอ ระวังกูหลุดนะ ตรงกลาง ที่หายเจอมึงละ ไม่หลุดไปละเปิดเสร็จยังประตู
อุ้ย
ดูเสร็จแล้ว
เสร็จยัง
หลุดเลย
เปิดเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไปเลยเหรอ
ไปดีกว่า
มันบล็อกอยู่ อยู่
เหี้ย แล้วกูจะไปไง
อ้าว
แอลระวังนะ
ชิบหายแล้ว
กูจะไปไง
เอ้ยมันอยู่กับเรา
ใช่ใช่แอลเปิดประตูนู้นได้
บอล อ๋อบอลเมียนี่นี่หว่า
อุ้ยแอลอยู่หลังนี่ว่ะ
เออ
แย่แล้ว
เนาะ มี เอกอยู่คนเดียว เยี่ยมไปเลย
เอ้า
เรารอดกันหมดเรารอดกันหมด
<laughs>
รอดกันหมดไหมเนี่ย
ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เฮ้ยรอบนี้เราจะรอดกันหมด
เออ ไปหาโทเทมให้
เราจะไป
ทำไมได้ออก
กูรักเอื้อนไงกูไม่ได้ออกเลยเพื่อนทิ้งกูหมด
ทิ้งทุกอย่างไป
อยู่ๆมันวิ่งไปไหนวะ
โย
ต้องฮิวข้างกองไฟนะ
โด
<laughs>
ต่อยว่าโด
ขยี้
ต่อยก่อนปีใหม่เวลาจะได้ แบบ
มาทางไหนอะ
ไปดีกว่า ไปดีกว่า <laughs> เป็นบอล
โอ้ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว ขอแก้ก่อน
จะได้มองเหตุการณ์แบบโอ้โหโอเคอะ
โดนได้ไง ไม่ควรโดนนะ
เฮ้ยใครเจ็บอยู่ตรงนี้ อ้าวนี่มันบอลนี่
ตาย
สร้าง สร้างรอย
อุ้ยไม้ไม่แตกนะ
จังหวะพอดีอ่ะเพื่อน
ไปเลย
โอเคกูตาย
เดินมาทำอะไรวะเนี่ย จะเสร็จอยู่แล้วด้วย
ไอ้เหี้ยอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
บังให้หนึ่งที
อะไรวะ เอลอยู่กับเพื่อนแล้วอยู่มาเนี่ยเสร็จ
ไปเพื่อนอยู่ผี
ไม่ได้อยู่
เอ้า
เพื่อนโดนไล่ <laughs> แกะไฟก่อน แกะเสร็จรอเพื่อนมา
โดแทงให้หน่อย
ทันปะไม่ทัน
วิ่งผ่านเลย
<laughs>
เหี้ยโอ้โห เดินไปแล้วหาใครซ่อม
อุ้ย
บอล
โดนมี
เดี๋ยวแล้ว เอ้า กูบอดตัวเอง
อ่า
เพื่อนกลับไปซ่อมให้อยู่โอเค ยังน่าจะไปซ่อมต่อโอเคมันต้องหมายตาเพื่อนละ
ฉัน ทำอุปกรณ์นะ
ไปบ้านแถวนะ
โอเค แถวเหรอ
ตามไปหนึ่งที
เอ้า ไม่แถวนี่หว่า
อะไรอะความตื่นเต้นในการไล่ล่า
ไม่กูไม่ล้มตรงนี้ได้ไหมอ่ะขอไปล้มที่อื่น
สองคำสาป
ก็สวัสดีเพื่อน ลาก่อนที่อยู่นั้นล่ะ ลาก่อนเด้อ
ล้มเครื่องระเบิดล้มเครื่องระเบิดโดอยู่ไหน
อยู่ลานประหาร
มันกำลังมาอีกนะพี่
ดึงเพื่อนดีกว่าดึงเพื่อนดีกว่า
ไม่ไม่สำหรับกู
ออกมาแล้ววะ
โดนมาแล้ว
ทันเปล่า ทัน โดนดูพิกาตั้ม
โดนแล้ว
no no no
เอลอยู่ไกล
อยู่ตรงบ้านแถวไม้
เอ๊ะ
อุ้ยเจอเพื่อน เปิ้ลคิวแล้ว
ใช่แต่มีไม่
<laughs> เอาไปอีกดอก
โอ้ไม่เจอใต้
เฮ้ยเดี๋ยว วิ่งไปเจอสีฟ้า
มาตรงถนนได้นะจุ่มสามคน
โอเค
โอ้ no no no
วิ่งกันมันเลยตรงนั้น
โอ้ โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นนะ
เอามันทะลุไปหาใครโดโดมันไปนู่นแล้วโด
อ่ะ อ้าวไปไหนอ่ะ
โดไปตามมันก่อน
มันไปไหนวะน่ะ
เอ้า
อยู่ๆก็ไปไหนอะเอาออกเลย
นี่มันไปแล้ว มันไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนโจรใต้สองลูก
<laughs> ไม่งงแง
แล้วเวลาออกเนี่ยมันไม่หยุดกับพี่นะเว้ยแม่งเดินไม่หยุดเลย เพื่อนแรงหนึ่งเลยแรงแดง
ยาวอุ้ย ตกใจหมดเลยอุ้ยโดนได้ไงวะ
อุ้ย ระวังนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ย
ตู้
ต้อง นั่งเนียน นั่งพุ่ม <laughs> คนดีเลย
<laughs>
โตไว้ซ้าย พี่โตไม่เห็นไม้เหรอ
ไม่เห็น
ไปไปไป
ดิงดองดิงดอง
รวมมือกัน
เฮ้ย
เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่
อุ้ย ทีเร็วไปนะครับ มันไปไหนวะ อ๋อมาจากอีกทาง
มีโทเทมเลย
ดอง
อยู่ไหน
กำลัง ก้อมอยู่ตรงหน้าประตูแล้วเพื่อนทำแตกไปแล้ว
<laughs>
ปฏิบัติการเป็นทีมหายไปวิหนึ่งเลย
ตามรอยเจอเรียกไงอุ้ยตกใจหมดเลย ดิ้งดองดิ้งดองดิ้งดอง ดิ้งดองดิ้งดอง
งานเป็นทีม
ที่จริงเราปล่อยเครื่องนี้ไว้ก่อนก็ได้นะ
ก็จริงปล่อยเลยดีกว่า
ดิ้งดองดิ้งดองดิ้งดอง
ปล่อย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 เป็ด
เพื่อนไม่ปล่อย
เออเฮียพังก่อนปล่อยเลย
ดิ้งดองดิ้งดองเขารีบตีมากเลยอะ
โอ้ยยังเปิร์กไม่เยอะเลยผู้เล่นใหม่
ปล่อย ใช่
บัตรลัดขึ้นนี่ว่า แต่ก็ยังได้สตัน
อ้าวเจอไฟอีกอ้า fucking shit
อ้าวไม่ไร
มันกลับไปปล่อย
fucking heat
ตัวมันนี้
誰か助けて助けて
เดี๋ยวทำอะไรกัน
助けて
ทำอะไรกันตรงนี้
助けて
ใจเย็นนะ
ปฏิบัติงานเป็นทีม
ใจเย็นนะ อ๋อเราอยู่นั้น
助けて
<laughs>
助けて
อ๋อเลือกเปล่าเหรอ
วาดรูปสายชาน
ไปหาบอลแล้ว
โซ่ ฟังด้วยเดี๋ยวฉันวิ่งให้
เออว่ะ
มันวาดรูปนะไฟอ่ะ
ดิโด ฉันเจอเขาอีกอะ
มันจะวาร์ปไป
นับซูรุสมะ
บอลจะรอดได้สักพัก
แต่วันนี้เขามากับหางพีเดเตอร์
กลับไป เดี๋ยวเหยียบไฟให้ <laughs> พอเหยียบไฟโดอยู่ดี
ซามา
โอ้เพื่อนช่วย
คือฉันปาระเบิดไอ้นี่แม่งทำลายนั่นนะ
nice fucking shit มาแล้วเอาให้เสร็จ please
ไปเลยออกได้เลย
อีอี เพื่อนไปไหนวะน่ะ
รู้เพื่อนแบบเพื่อนตีโค้งไกลมาก
ไปไกลเกิน
กินต่อนะ
เอาวาดรูปหน้าประตู
เพื่ออะไร
เพื่อนอยู่นี่
เพื่อนอยู่กับบอลใช่ปะ
บ้านเล็กกำลังวิ่งมาและฉันก็กำลังเรียกฆาตกรด้วย
มาเร็ว มาเลยมาเลยมาเลยไม่วาร์ป
ไม่มา ไม่มา บิงบิงอัพ
<laughs>
อะไรอะ
What the fuck
<laughs> กูโดน report แน่
อ้าว
ทำไมอะเอาขวางมันเหรอ
ทำไมทำอย่างนี้
ไม่หมายนะมึงไม่ยอมออกไอ้โง่
เออ เชี่ยแขวนล็อกประตู
อ้าว
อยู่กับมันต่อ
ใช่ แต่มันตีวืด ไม่ติด
ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้เก่งขนาดนั้น
แล้วก็
เราไปช่วยด้วย ประตูเปิดยัง
ไม่เปิดโดนปิดเนี่ย
น่าจะทันน่าจะทัน
อยู่ด้วย
ตันอยู่แล้วไม่ปิดนะขนาดนั้น
ตัน เปิดยังประตูเปิดยัง
ยัง
ช่วยด้วยมัน
อย่าง
วิ่งกลับไปวิ่งกลับไป
อยู่ไหนกันวะ
วิ่งกลับไป วิ่งกลับไป
เฮ้ยบล็อกบล็อกบล็อกโดบล็อกบล็อกแล้ว
บอกบอกบอกมันบอกมัน บอก
เอลลบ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  อุ้ยตีวืดอ่าสวยดิ
โรเบิร์ตแล้ว
โดอีกทีนึง โดไปยิงขามัน
เบียดอยู่ เบียดอยู่
ไปเร็วโด
สวยไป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 
วิจำวิ จำวิวิจำวิจำวิจำ
<laughs> ไปแล้ว
แม่ง
ไอ้เหี้ย
แม่ง
<laughs>
สร้างความร้อนใจหน่อย แล้วใครมันจะไปรู้ว่ามันมีอ่ะ